สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุง จ่ายตลาดกันนะคะ ว่าแตงไปตลาดเมื่อเช้าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนสถานที่นะคะ มาถ่ายกันหลังบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะ ในบ้านจะไม่ค่อยมีแสงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ไปซื้ออะไรมานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของสดหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ อันนี้คือ ปูดองนะคะ ถุงแรก เดี๋ยวแตงจะบอกราคาด้วยนะคะ เผื่อที่เพื่อนจะอยากรู้ว่าที่ภาคใต้นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ค่าครองชีพเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ ปูดองนะคะ ที่ไว้ใส่ในส้มตำหรือว่าไว้ยำนะคะ จะมีเสียงไก่ขันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเป็นเล้าไก่นะคะ คนใต้นะคะนิยมกินปูดองเอามายำแล้วก็กินกับแกงส้มนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา 40 บาทค่ะ ปริมาณเท่านี้นะคะ ถ้าเป็นกิโลเขาขายอยู่ที่กิโลละ 120 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนกินไม่หมดนะคะ อันเนี้ยซื้อมาแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะ แล้วก็ถุงนี้นะคะ จะเป็นไก่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะแกงนะคะ นี่ แตงยกให้ดูอย่างนี้เลยนะ เป็นไก่แล้วก็มีข้างในนะคะ ครึ่งตัวค่ะ อันนี้เป็นไก่ไข่นะคะ แตงอยากกินไก่บ้าน แต่ว่า เมื่อเช้าไปตลาดสายนะคะ ไก่บ้านหมดก็เลยมีแต่ไก่ไข่นะ ก็เอามาแทนไก่บ้านนะคะ อันนี้ 100 บาทค่ะ ถุงต่อไปนะคะ เอาเป็นพวกเนื้อสัตว์ให้หมดก่อนเลยเนาะ อันนี้ก็ เป็นกระดูกอ่อนนะคะ ซี่โครงกระดูกอ่อน มันมีอยู่แล้วด้วยในตู้เย็นนะคะ แต่ก็เลยซื้อมาเพิ่มนิดนึง แล้วก็เป็นส่วนเนื้อ อันนี้เขาเรียกแม่ค้าเขาเรียกว่าเนื้อมือหน้านะคะ แตงก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อส่วนไหนของหมูนะ แต่คล้ายๆสามชั้นนะคะ สองอย่างนี้รวมกัน 160 บาทค่ะ เนื้อหมูอันนี้แตงอยากเอามาทำเป็น แหนมกระดูกอ่อนนะ เดี๋ยวต้องดูว่าจะได้ทำหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ตัวนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก เขาทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แตงไม่แกะออกมาให้ดูนะ เพราะว่ายังไม่ทำ เดี๋ยวจะเอาไปฟรีซนะคะ ตัวนี้ราคา 90 บาทค่ะ ส่วนในนี้นะคะ เป็น ปลาหมึกค่ะ เขาทำเป็นถาดนะคะ ถาดละ 100 บาท เป็นคนข้างบ้านนะคะ เอาไปขายที่ตลาดคือสดมากค่ะ เขาไปตกมาตอนค่ำแล้วก็ตอนเช้าก็เอาไปขาย สดมากๆเลยนะคะ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าปลาหมึกสด นี่ค่ะ เม็ดสีเขายังเปลี่ยนยังทำงานอยู่นะคะ เม็ดสีที่ผิวหนังปลาหมึกนะคะ ทั้งหมดนี้น่าจะประมาณ 6-7 ขีดนะคะ 100 บาท เดี๋ยวจะเอาแกงจืดยัดไส้นะคะ ใส่หมูสับ แล้วก็ในส่วนของผักนะคะ อันนี้เป็น หัวไชเท้า 1 หัวราคา 15 บาทนะคะ แล้วก็ ต้นหอมและผักชี ราคา 10 บาท บอกแม่ค้าว่าเอา 10 บาท อันนี้เป็นแตงกวานะคะ 7 ขีด 20 บาท แตงกวาลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ใบเขียง เป็น อาหารที่ ขึ้นชื่อในร้านอาหารของภาคใต้นะคะ ผัดกับไข่ เดี๋ยวแตงจะให้ดูนะ เวลาเพื่อนไปสั่งที่ร้านอาหารนะ จานละ 150 บาท ใช้ใบเนี้ยค่ะ ประมาณ 1 มัด แล้วก็ไข่ไก่ประมาณ 2 ฟอง เขาจะขายอยู่ในราคา 150 บาท แต่ถ้าเราไปซื้อที่ตลาด 1 มัดเนี่ยค่ะ ราคาแค่ 10 บาทเอง แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองก็ประมาณ 10 บาท รวมน้ำมันและกระเทียมแล้ว ผัดต้นทุนจานหนึ่งประมาณ 30 บาทนะคะ แต่ว่าเขาสามารถขายในราคา 150 บาทได้ เพราะว่า อันเนี้ยค่ะ ยอดเขียงเนี่ยเป็นผักที่รสชาติอร่อยมันนะคะ แล้วก็คนจะนิยมสั่งแบบร้านอาหารที่ภาคใต้ ร้านดังๆเกือบทุกๆร้านนะคะ จะมีเมนูเนี้ยค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อ แต่งซื้อมา 2 มัดนะคะ เวลาผัดเนี่ยเขาจะหดเหลือนิดเดียวนะ อันนี้คิดว่าน่าจะไว้ผัดพรุ่งนี้นะคะ วันนี้จะทำปลาหมึกก่อน เพราะว่าปลาหมึกยังสดอยู่นะ ส่วนอันนี้เป็นมะนาวนะคะ มะนาวครึ่งกิโล 30 บาท นะคะ แล้วก็อันนี้ชะอม 1 มัด 10 บาทค่ะ ชะอม 10 บาทนะคะ มัดใหญ่อยู่ ส่วนอันนี้เป็น สละนะคะ สละสายพันธุ์เขาเรียกว่าสละสุมาลีนะคะ เขาจะหวานมาก ถ้าเป็นสุมาลีแท้ๆนะ เดี๋ยวอันเนี้ยลองชิมก่อนนะว่า เดี๋ยวแตงจะแกะให้ดูเนื้อ ว่าจะหวานหรือเปล่านะ แต่แม่ค้าบอกว่าหวานนะ ไม่รู้แม่ค้าจะโกหกเราไหม โอ้ อันนี้มันเหมือนกับ มันสุกจัดค่ะ เดี๋ยวแตงลองแกะเนื้อให้เพื่อนดู เป็นลูกลักษณะอย่างนี้ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย อย่าไปกินมันนะคะ เพราะว่ามันจะเปรี้ยว แนะนำว่าให้ทิ้งค่ะ นี่นะคะ หวานค่ะ หวาน หวานเจี๊ยบเลย หวานไม่มีรสชาติอมเปรี้ยวเลยค่ะ หวานมาก สละนี้นะคะ แตงซื้อมา 1 กิโล 70 บาทค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมด อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ นมยาคูลซื้อมาให้ลูกนะคะ กินวันละ 1 ขวด เขาชอบกินมากค่ะ ขวดเล็กๆนะคะ อันนี้ 1 โล ราคา 84 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือกับข้าวที่ไปจ่ายตลาดมาเมื่อเช้านะคะ คิดว่าน่าจะกินได้ประมาณ 3-4 วันนะ จ่ายตลาดไปทั้งหมดเมื่อเช้าประมาณ 800 ประมาณ 800 บาทนะคะ ก็ได้กับข้าวมาเท่านี้นะคะ นำมาทำอาหารกินได้ กินกัน 3 คนนะคะ ที่บ้านมีพ่อกับแม่ แล้วก็ลูกชายก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะ กินหลักๆก็คือ 3 คนก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ถ้ามาคิดเป็นเงินเฉลี่ยต่อวันนะคะ สมมติว่ากินได้ 4 วันอย่างเงี้ย นี่แตงคิดว่าน่าจะกินได้ 4 วันค่ะ ก็ 800 บาทก็ตกวันละ 200 บาท แล้ว 200 บาทคือเรากินกัน 3 คน ซึ่งมันเป็นเงินที่เฉลี่ยออกมาแล้วคือน้อยมากนะคะ ถ้าเรากินอยู่แบบประหยัดเราก็อยู่ได้นะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเรารู้จักใช้จ่ายนะคะ มันก็อาจจะไม่ลำบากมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำอาหารกันต่อนะคะ ว่าแตงจะทำเมนูอะไรนะวันนี้เราจะมีคลิปให้เพื่อนดูกันทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเราว่างงานนะคะ โควิดมาก็คือเราว่างงานทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ